เจอเพื่อนร่วมงานไม่ชอบหน้า ทำยังไงดีคะ ถ้าวันนี้คุณกำลังเป็นบุคคลนั้นที่เจอเพื่อนร่วมงานไม่ชอบหน้า แนนก็เป็นหนึ่งคนค่ะ ที่เคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มา แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ แนนผ่านมันมาได้ก็คือการที่เราค่ะคิดถึงว่าความสุขของเราค่ะ คืออะไร ถ้าคุณบอกว่าคุณรักตัวเอง แต่คุณกำลังเอาใจไปจดจ่ออยู่กับคนที่คิดไม่ดี พูดไม่ดี แล้วก็นินทาว่าร้ายคุณ แล้วคุณเก็บคำพูดเหล่านี้มาใส่ใจ มันก็จะยิ่งทำให้คุณเหมือนตอกย้ำตัวเองว่าคุณเป็นแบบที่เขาพูด แต่ถ้าเรามีจุดยืนของเราว่าเราเป็นคนที่ทำดีอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องคิดด้วยซ้ำ ใครจะพูดยังไง มันก็เป็นเรื่องของเขา แต่สิ่งที่สำคัญ ถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราจะไม่ปล่อยให้คำพูดเหล่านั้น เข้ามาอยู่ในความคิดของเราค่ะ เพราะฉะนั้นใครหลายคนนะคะ แนนเห็นค่ะ บ่นในฟีดของ Facebook นะคะ เลื่อนดูเนี่ย เจอทุกวันเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพนักงานประจำ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ บริษัท หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำงานในหน่วยงานแล้วก็องค์กรนั้น มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ที่จะพบเจอคนเหล่านี้ สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องสร้างเกราะค่ะ ให้กับใจของเราเอง ว่าอย่าไปหวั่นไหวตามคำพูดหรือว่าพวกบุคคลเหล่านี้ แนนเชื่อนะคะว่าถ้าคุณสามารถทำได้ คุณจะเข้มแข็งแล้วก็แกร่งพอค่ะ แล้ววันหนึ่งพวกคนเหล่านี้ค่ะ เขาก็จะสยบให้กับตัวของคุณเอง ลองเอากลับไปคิดดูนะคะว่าข้อคิดดีๆแบบนี้ที่แนนนำมาแชร์แล้วก็แบ่งปันมีประโยชน์กับคุณแล้วก็ใครหลายๆคนหรือเปล่าที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หลายๆคนค่ะ ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้ แนนมีสาระดีๆแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ภายในช่องของแนนก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งค่ะ จะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ